สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา ลวกมาม่าครับมื้อนี้ครับหิวข้าวครับตอนแลงครับ ลวกมาม่าแบบว่าบ่ต้องใส่ กาน้ำร้อนนะครับ เราแบบว่า เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ต้องสมมุติเราบ่มีกาน้ำร้อนนะครับ เราก็ อันดับแรกเราก็มาม่าใส่ถ้วยก่อนครับถ้วย ใส่ไปเลยครับ เครื่องปรุงนี่ใส่ทีหลังหรือใส่ไปพร้อมก็ได้เลยนะครับเครื่องปรุงนะครับ ใส่ไปเลย เครื่องปรุงใส่ไปเลยครับ นี่ มักห่อเดียวก็ใส่ห่อเดียวเด้อครับ นี่ย้านบ่อิ่มครับใส่สองห่อเลยครับ ลงไปเลยสองห่อ เครื่องปรุงใส่ไปเลยครับ ผู้ใดอยากใส่ทีหลังก็เอาไว้ใส่ทีหลังก็ได้ครับเครื่องปรุงครับ ใส่ไปเลยครับ ว่าเราบ่ต้องไปใส่กาน้ำร้อนครับสมมุติเราบ่มีกาน้ำร้อนเรากาน้ำร้อนเสียจั่งซี้ครับ เราก็ ใส่นี่แล้วก็เอาไปเวฟเอาครับ คอยเบิ่งนะครับ ได้ผลชัวร์ครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วครับแล้วก็อยากใส่ผักก็ใส่ครับนะครับ ใส่ไปเลยผัก อันนี้ผักครับ ใส่ไปเลยครับอันนี้ฮอทดอกครับสุกแล้ว สุกแล้วแต่ว่าเอามาใส่เพิ่มครับใส่ กับมาม่าอีกครับ สามอันพอ บัดนี้เราก็สิใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำนี่ก็ให้พอประมาณนะครับพอประมาณ บ่ต้องใส่หลายครับ ใส่ประมาณฮอด ไหนครับฮอด พอถึงมาม่านี่แหละครับพอถึงมาม่านี่แหละ เราก็บ่ต้องใส่หลายครับ ต่อไปครับ ใส่น้ำพอประมาณแล้วก็เอามาเข้าไมโครเวฟด้วยครับ ครับ แล้วก็ ปิดฝาครับ ครับนี่ครับ แล้วเราก็หมุนมาครับประมาณ นี่ครับฮอดประมาณขีดนะครับ หมุนมาเลยครับฮอด เสียบปลั๊กก่อนครับเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อนครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็หมุนมาครับหมุนนะครับมาให้ประมาณฮอดจุดสีน้ำเงินนะครับ สุกชัวร์ 100% ครับ ครับ <coughs> รอครับรอแป๊บนึงครับ บ่ต้องใส่กาน้ำร้อนครับง่ายๆครับสมมติกาน้ำร้อนเราพังเราเสียครับบ่มี เฮ็ดสูตรนี้ครับได้ผลชัวร์ 100% ครับ แซ่บพร้อมครับ รอครับรอให้มัน มาฮอดนี่ก่อนครับให้มาฮอดนี่ก่อน เราสิเปิดได้ครับ ครับนี่ก็ได้เวลาแล้วครับอันนี้ก็มาฮอดนี่แล้วครับเราก็มาเปิดลุ้นนำกันเด้อครับว่า จะได้ผลบ่ครับ เพราะว่าอันนี้เฮ็ดกินประจำครับ ครับ เราก็ออกมาเบิ่งมาเลยครับ ใส่ถุงมือด้วยครับนี่ก็ต้อง จานนี่ก็ต้องเป็นจานกระเบื้องครับ จานกระเบื้องถ้วยกระเบื้องด้วยครับ ผู้ใดอยากใส่ผักอิหยังก็ใส่ได้เลยครับอันนี้ผักในตู้เย็นมีเท่านี้ครับก็ได้ใส่เท่านี้นะครับ นะครับ นะครับ เอาเข้าตู้เวฟนี่ ถ้วยกับจานนี่ต้องเป็น ทนความร้อนได้เด้อครับนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกระเบื้องครับจานรองก็ต้องเป็นกระเบื้องเพราะว่าจานรองนี่ให้เราได้ยกถึงยกออกง่ายครับไปที่ครับเนี่ย นี่ถือว่าได้ผลนะครับ 100% เลยครับนะครับเปื่อยดีครับ เห็นมาโอ้ยนะครับน้ำขนาด อยากใส่ผักใส่ลูกชิ้นใส่หยังใส่ได้เลยครับ สุก 100% ครับสุกจนเปื่อยดีขนาดครับผมครับ กับหน้าตา เบิ่งครับ เอาไปลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าสมมุติกาน้ำร้อนเราเสียเราพังครับ แล้วก็สมมุติเรามีตู้เวฟตู้หยังอยู่นะครับ สามารถเฮ็ดกินได้ครับนี่ครับ อยากใส่ผักอิหยังใส่ไปเลยครับ ใส่ผักใส่พริก น้ำนี่ก็ต้องใส่พอประมาณสิครับ อย่าไปใส่หลาย เวลามันเดือดมันสิล้นออกถ้วยครับ เราก็ใส่พอประมาณครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ต้มมาม่าในตู้เวฟครับ แบบบ่ต้องใส่กาน้ำร้อนครับ นะครับ สีสันครับ สีสันครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ กินง่ายๆครับ สไตล์บ่าวเสริมอินดี้ครับ ขอบคุณครับ เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องบ่าวเสริมอินดี้ครับ ขอบคุณครับ